อะไรก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงเพราะว่าเขามีเครื่องเครื่องยนต์อยู่อยู่แล้วไงแต่เขาอาจจะคิดว่าความประหยัดก็ได้
ตัวนี้เป็น เครื่องเดิมครับ ครับตัวนี้มันก็จะประหยัดกว่าเครื่องยนต์เยอะพี่เพราะว่า หนึ่งน้ำมันสองการซ่อมบำรุงการดูแลรักษามันมันน้อยกว่า
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างคือ คงต้อง
สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ วันนี้นะฮะ ติดตั้งของลูกค้าที่เขาคิชกูฏจันทบุรีเสร็จเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เลยแวะเข้ามาดู งานที่ติดตั้งไว้ที่เขาสมิงนะครับตำบลปราณีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับใกล้ๆกันวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยเข้ามา ทำคลิปหน่อยนะครับวันนี้แล้วก็เอา เลื่อยมาคืนลูกค้าด้วย <laughs> เลื่อยติด เก็บเลื่อยติดกล่องเครื่องมือไปนะครับเอาเลื่อยมาคืนลูกค้าด้วย ก็ ระยะทางห่างจากจุดที่ติดตั้งเมื่อวานก็ ถ้าจากที่พักก็อยู่ประมาณสี่สิบกิโลก็ไม่ไกลนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ พักที่ ที่ มะขามจันทบุรีนะครับปั๊มพีที เดี๋ยวไปดูหน้างานที่ติดตั้งไว้รอบที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะติดตั้งบนหลังคาเลยนะครับเป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์โมโนนะครับติดตั้งบนหลังคาตรงนี้ก็ใช้รถทุเรียนฝั่งนี้นะครับแล้วก็มี สวน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นสวนของลูกค้าก็ จะเนินชันขึ้นไปหน่อยนะครับ แต่วันนี้แดดไม่มีเดี๋ยวลองดูแบบไม่มีแดดเท่าไหร่ แต่วันนั้นลูกค้าก็ส่งคลิปมาให้ดูละบอกน้ำก็แรงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสามนิ้วนะครับมอเตอร์สองแรงนะครับใช้สี่แผงนะฮะตัวนี้เป็นท่อน้ำออกแล้วก็ท่อน้ำเข้านะครับ ที่ติดตั้งไว้นะฮะ
อะไรก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงเพราะว่าเขามีเครื่องเครื่องยนต์อยู่อยู่แล้วไงแต่เขาอาจจะคิดว่าความประหยัดก็ได้
ตัวนี้เป็น เครื่องเดิมครับ ครับตัวนี้มันก็จะประหยัดกว่าเครื่องยนต์เยอะพี่เพราะว่า หนึ่งน้ำมันสองการซ่อมบำรุงการดูแลรักษามันมันน้อยกว่า
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างคือ คงต้อง
วันนี้ก็ทดสอบนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะฮะฝนตกเมื่อคืนนะครับ นี่ก็ทำงานอยู่นะฮะ นู่นนะครับน้ำ ก็ หมุนเลยวงมาหน่อยหนึ่ง เปิดไว้สามแถวใช่ไหมพี่
ครับผม
ฮะประมาณหกสิบหัวนะครับตอนนี้แดด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูใกล้ๆ นี่นะฮะก็ได้อยู่นะครับ เลยวงเลยวงปลูกของลูกค้าที่ทำไว้นะฮะ ก็แต่ก่อนใช้เครื่องเบนซินนะครับ ลูกค้าบอกว่าก็แรงกว่าเบนซินเยอะอยู่ครับ ทีแรกลูกค้าก็ไม่มั่นใจว่าจะ แรงแค่ไหนนะครับ ก็เปิดสลับกันนะครับมีสวนข้างบนด้วยสองไร่นะครับก็เอาจากปั๊มตัวนี้ดันขึ้นไปเลยขึ้นเนินนะฮะ สองร้อยเมตรได้อยู่นะพี่เนาะ ถึงสุดเลย
น่าจะประมาณร้อยกว่าเมตร
ใช่ไหมเกือบเกือบสองร้อย นะครับก็ใช้สปริงเกอร์เลยครับ นี่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ช่างกรครับตัวนี้รถสวนทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียนลูกค้านะฮะ สวัสดีครับ